คำเตือน เหมาะสำหรับผู้ที่มีอายุ 18 ปีขึ้นไป และควรปั่นจักรยานในการรับชมนะครับ
กราบสวัสดีนะครับวันนี้นะครับพี่หมูก็มีเว็บดีๆมาแนะนำอีกแล้วนะครับผมนี่นะครับก็เป็นค่ายเกมใหม่นะครับจากเว็บคิงนะครับผมโอ้ นะครับแต่ EP ที่แล้วนะครับก็เป็นเกมค่ายเกมใหม่นะครับอันนี้ก็มาอีกครั้งนะครับ นี่ครับเป็นไงครับ สุดยอดเลยนะครับนี่ครับก็เป็น bet นะครับ20 bet ต่ำสุด20นะครับ20 200มาถึง 3,500 นะครับผม นะครับก็หาเลือกเล่นกันได้นะครับ นะครับ วันนี้นะครับพี่หมูก็มาเล่น bet ประมาณสัก60 บาทแล้วกันนะครับทุกคน นะครับทุกทีก็จะเล่น50 บาทนะครับนี่นะครับเรามาดูกันนะครับ ยังไงครับ เป็นไงครับนี่นะครับ ชื่อเกมอะไรไม่รู้นะครับแต่ที่รู้มันมีควายด้วยนะครับผมนี่ครับ ขอบข้างนี้ก็จะเป็นเขาควายนะครับผม นะครับผม เราก็มาดูกันครับ ตอนนี้ครับยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยนะครับผมเราก็มาดูกันนะครับ bet 60 บาทนะครับมาดูกันนะครับว่าค่ายเกมใหม่จะมีอะไรดีๆบ้างไหมนะครับผมนะครับ <coughs> ตีลิ้นตัวเองนะครับเอาเป็นไงครับ ยอดเลยครับนักมายากลนะครับ เป็นไง สุดยอดจริงๆนะครับเอฟเฟกต์เกมนะครับก็ ถือว่าดีนะครับทำมาได้ดีมากเลยนะครับเกมอันนี้นะครับผม นะครับ ก็จะใช้ได้นะครับผม ผ่านเลยนะครับเกมนี้นะครับใครที่อยากจะเล่นนะครับก็ลองไปหาเล่นกันดูได้เลยนะครับผมนี่นะครับ ก็ฝากไว้นิดนึงนะครับใครชอบเกมนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งติดตามด้วยครับโอ้ได้ควาย4ตัวนะครับทุกคน ควาย4ตัวนะครับผมนี่นะครับได้ free game นะครับ10 free spin นะครับผม เป็นไงครับ สุดยอดเลยครับ เรามาดูกันครับ10 free spin นี้เราจะได้เท่าไหร่นะครับผมโอ้ นะครับ ล่าสุดคือมันไม่รัดให้นะครับคือ เราได้ free game ก็จริงนะครับแต่เราก็ต้องกดเองนะครับผม สุดยอดไปเลยนะครับนี่นะครับเราต้องกดเองนะครับกดเองทุกรอบเลยนะครับผม จริงๆคือมันต้องแบบว่ามันหมุนเองให้อัตโนมัตินะครับแต่อันนี้ไม่ใช่นะครับนะครับก็ ต้องกดเองนะครับผมเห็นไหมครับจะมีสัญลักษณ์เป็นรูปเต่านะครับนั่นคือ เหมือน speed นะครับผมเร่ง speed นะครับในการปั่นนะครับผม นะครับก็จะประมาณนี้ครับรูปแบบเกมค่ายใหม่นะครับก็ถือว่ามาทำมาได้ดีมากๆเลยนะครับผมนี่คูณ2มาแล้วครับ ยอดเลยครับนี่ครับ <coughs> เกมใหม่ค่ายใหม่นะครับ นะครับใครที่อยากเล่นเกมนี้ครับก็ลองไปหาเล่นกันดูได้เลยนะครับผมนี่นะครับ ก็ถือว่าทำมาได้ดีมากๆเลยนะครับก็ได้ไปทั้งหมด855 บาทนะครับนี่ไง โชว์หน่อยนี่ครับเหยียบควายแล้วก็เอาดอกกุหลาบให้ผู้หญิงนะครับแม่สุดยอดเลยนะครับผมนี่ครับ นะครับไปกันต่อครับเป็นไงครับปั่นแป๊บเดียวเองนะครับได้ free game นะครับผมก็ถือว่าคุ้มมากๆเลยนะครับ นะครับเราก็มาดูกันต่อนะครับว่า จะมีอะไรดีๆวันนี้เปล่านะครับผมนี่นะครับก็เป็น เนื้อหาในเกมนี้นะครับก็อย่างที่เห็นนะครับก็จะต้องได้ควายนะครับ ควายนี่ก็คือสัญลักษณ์ของ free spin นะครับผมแล้วก็ รูปแบบเกมก็เหมือนเดิมนะครับผมรูปแบบก็มาเหมือนเดิมแต่ว่า เนื้อหามันจะไม่ค่อยเหมือนกันนะครับผมแต่ถามว่าได้รางวัลนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยมันก็เหมือนกันนะครับ ใครที่ชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกดติดตามนะครับโอ้ล่าสุดมันเน็ตจะไม่ดีนะครับผม ดูเหมือนว่าเน็ตจะไม่ดีนะครับนะครับ ก็ไม่เป็นไรนะครับ นี่ครับเห็นไหมอินเทอร์เน็ตอะไรเนี่ย เหมือนว่าอินเทอร์เน็ตที่ผมเล่นอยู่ตอนนี้มันไม่ค่อยจะดีนะครับผมมันก็จะติดติดขัดขัดหน่อยนะครับ เซ็งไงวะ โอ้โหอย่างนี้ไม่ไหวนะครับเนี่ยครับเวลาปั่นกดปั่นแล้วก็คือแบบว่า อินเทอร์เน็ตมันยังไงไม่รู้หรือว่ามันเป็นที่ค่ายเกมไม่เสถียรหรือเปล่านะมันจะเกี่ยวกันเปล่าผมก็ไม่ทราบนะครับอันนี้นะครับแต่ว่ามันขึ้นอินเทอร์เน็ตนะครับไม่น่าเกี่ยวค่ายเกมแหละ น่าจะเป็นที่อินเทอร์เน็ตผมนะครับ นะครับผมนี่นะครับก็เป็นอีกหนึ่งค่ายเกมนะครับที่อยากจะแนะนำนะครับที่ว่าเข้ามาใหม่นะครับจากดั้งเดิมเลยมี PG มี XO มี FiS นะครับมีกามาทอนแล้วก็ อะไรอีก มีทั้งหมด7ค่ายนะครับแต่ตอนนี้มันเพิ่มขึ้นมาเป็น10ค่ายแล้วนะครับทุกคนโอ้โหแบบ แต่ละเกมนี่แบบ สุดยอดเลยนะครับผม นี่นะครับมันขึ้นอินเทอร์เน็ตเดียวแสดงว่าอินเทอร์เน็ตบ้านผมมันไม่ดีแน่นอนเลยนะครับผมก็ไม่เป็นไรนะครับก็ เดี๋ยวลองเล่นดูไปเรื่อยๆนะครับเอาเท่าที่ไหวนะครับบางทีก็หงุดหงิดนะครับปั่นแล้วอินเทอร์เน็ตมันขัดข้องอย่างนี้นะครับ นี่ครับเนี่ยอย่างเงี้ยมันเป็นแค่อย่างนี้นะครับผมแล้วพอสักพักเดี๋ยวมันก็เข้าล็อกไงเห็นไหม นะครับอย่างนี้มันก็จะทำให้เราหงุดหงิดนะครับนะ หรือผมลืมแจกค่าเน็ตนะผมไม่รู้นะนี้นะครับ ก็ไม่เป็นไรครับก็ปั่นไปเรื่อยๆครับทุกคน เราไม่รู้แล้วว่ามันจะเป็นยังไงนะครับเราก็ปั่นไปเรื่อยๆนะครับผม ก็ปั่นไปเรื่อยๆนะ เอาจนแบบว่าเราขี้เกียจแล้วคือเรามองว่ามันขี้เกียจแล้วนะครับผมเนี่ยครับอินเทอร์เน็ตขึ้นอีกแล้วนะครับ ไม่เป็นไรครับปั่นไปเรื่อยๆครับ เนี่ยครับ มันน่าจะขึ้นว่าอินเทอร์เน็ตของคุณมันไม่ค่อยจะดีหรือว่าไม่ค่อยจะแรงหรือว่าควรต้องไปจ่ายเรื่องเน็ตก่อนนะครับผมนะเช่นประมาณนี้นะครับ นี่ก็แปลไทยแบบง่ายๆเลยนะครับผมอ้อไม่มีอะไรนะครับ แต่ตอนนี้รู้สึกหงุดหงิดมากเลยนะครับว่าทำไมอินเทอร์เน็ตมันแดกอย่างนี้นะครับผม มันหงุดหงิดมากเลยนะ นะครับผม มันแบบว่า เนี่ยมันเป็นยังไงเนี่ยอยู่อินเทอร์เน็ต แดกนะครับต้องไม่จ่ายค่าเน็ต อะไรประมาณนี้หรือเปล่า <laughs> นะครับผมก็ไม่เป็นไรนะครับก็อย่างที่เห็นนะครับเนื้อเกมก็จะมี ก่อนจะได้ free spin นะครับก็ต้องมีได้ควายมาก่อนนะครับควายทั้งหมดกี่ตัว3-4ตัวนะครับไม่รู้ว่ามันได้3ตัวมันจะได้เปล่านะแต่ที่ผมเล่นเมื่อกี้คือมันได้4ตัวไงผมก็ไม่รู้นะครับ free game ก็จะให้มา10ครั้งนะครับแต่ว่า free game 10ครั้งเนี่ยไม่ใช่ว่า เรากดแล้วเราก็มันจะ run ของมันเองนะมันไม่ใช่นะครับคือ10ครั้งเนี่ยเราต้องกดเล่นเองนะครับผมคือมันแบบ มันกลัวเราแบบว่าสบายเกินไปไงครับทุกทีค่ายอื่นมันก็จะแบบว่าพอ free game เข้าอย่างนี้ใช่ไหมมันก็จะ run ให้เราเองนะครับอัตโนมัติเลยโดยอัตโนมัติ แต่อันนี้คือกลัวเราขี้เกียจไงครับคือให้เรากดเองนะครับผมก็ ประมาณนี้นะครับผมกับค่ายเกมใหม่นะครับใครที่ อยากจะเล่นนะครับก็ลองไปหาเล่นกันได้ครับแต่นี้อินเทอร์เน็ตผมมันไม่ดีนะครับมันหลุดหลุดขาดขาดหายนะครับก็กราบขออภัยด้วยนะครับผม เดี๋ยวเที่ยวหน้าจะมาแก้ตัวนะครับแต่เนี่ยคืออินเทอร์เน็ตมันไปจริงๆนะครับมันขึ้นอินเทอร์เน็ตหลายรอบมาเลยแสดงว่าอินเทอร์เน็ตของผมมันไม่เสถียรแน่นอนนะครับ ตอนแรกผมก็ว่าน่าจะเป็นค่ายเกมนั่นเองจริงไม่ใช่ครับมันขึ้นคำว่าอินเทอร์เน็ตก็ น่าจะเป็นที่อินเทอร์เน็ตจริงๆนะครับ เห็นปะ นะครับก็ไม่เป็นไรครับก็ยังถูๆไถไปได้อยู่นะครับ นะครับแต่ว่ามันจะชวนหงุดหงิดไงเรื่องอ่ะมันจะพาให้หงุดหงิดนะครับผมอ่ะ ก็ฝากหน่อยนะครับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามด้วยครับก็อย่าลืมไปติดตามช่องโจ๊กเกอร์ของผมด้วยนะครับผม เว็บโจ๊กเกอร์ก็เป็นอีกเว็บหนึ่งนะครับเว็บที่ผมแนะนำมานะครับไม่ต้องกลัวครับ ผมรับประกันได้เลยนะครับผมมีปัญหาอะไรบอกผมได้นะครับเดี๋ยวผม ตามให้นะครับผม นะครับ เพราะปกติแล้วผมก็เล่นอยู่2เว็บนี้นะครับก็มีคิงกับโจ๊กเกอร์นะครับที่เล่นอยู่ตอนนี้นะครับ ก็เลยอยากจะแนะนำอะไรดีๆให้กับพวกพี่ๆน้องๆนะครับผม อันไหนดีก็ว่าดีนะครับอันไหนไม่ดีก็ว่าไม่ดีนะครับนะครับ แต่ที่เสนอวันนี้นะครับก็คือ มันมีเกมค่ายเกมมาใหม่นะครับของคิงนะครับค่ายเกมจากเดิมเลยมีแค่7นะครับแต่ตอนนี้มันเพิ่มมาเป็น10ค่ายเลยนะครับ แล้วแต่ละเกมนะครับคิดดูดิมันเป็นแบบ เอฟเฟกต์โคตรสวยนะครับอะไรประมาณนี้นะครับ นะครับก็นี่นะครับเหตุผลที่ผมไม่ปั่นนะถ้าถามว่าทำไมไม่ปั่นนะครับก็คืออินเทอร์เน็ตมันขัดข้องนะครับผมผมก็เลยหยุดปั่นแม่งเลยนะครับผมวันนี้ เนื้อหาก็จะมีประมาณนี้ครับใครสงสัยอะไรตรงไหนก็ทักเข้ามาสอบถามกันได้นะครับช่องทาง Facebook แล้วก็ LINE นะครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
อย่าลืมกด Subscribe และกดระฆังแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อไปของเรานะครับ